สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปที่ทำขึ้นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ แนวทางที่ให้ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งหรือทุกรอบทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ มาทุกคน มาน้อยรวมกันทำคลิปแบบสั้นๆนะคะ วันนี้ไป 094 ค่ะ 094 นะ อันนี้คือตัวที่แบบว่าเราแยกออกมานะทุกคน ไป 09 ค่ะ 03 06 09 นะคะ 92 95 98 ค่ะ 40 43 47 นะคะสำหรับฮานอยนั่นเองนะคะทุกคนฮานอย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  น้องนอยน้องนอยนะคะทุกคน ว่าไงจ๊ะป้าป๋า อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ไปแบบนี้นะทุกคนนี่แบบนี้นะคะ อ่ะทีนี้มาของจริงละของจริงคืออันนี้นะทุกคน อันนั้นอ่ะตัวที่ว่าไป0กับ9นั่นเองนะคะ ที่เราแยกให้นะคะ ถ้าใครจะไปแค่0กับ9อันนั้น อันนี้คือจะไปแค่ถ้าให้ไปแค่0กับ9นะคะนี่ไหมเจาะให้เรียบร้อยนะ นี่0นี่9นี่4นะคะถ้าใครจะไปนะถ้าใครจะไปนะทุกคนถ้าใครจะไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ไปแบบนี้คือ4นอยนะ4นอย กิจพี่ปกติวีเองนะคะนี่ เห็นไหม ประมาณนี้นะคะทุกคนนี่ นะคะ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  ดูให้ดีนะคะชอบใบไหนก็คือให้ไปใบนั้นนั่นเองนะคะแต่อันนี้คือ เสียแล้วใช่ไหมนี่3นอยค่ะ นี่คือ3นอยนะ26ค่ะไป261ค่ะนี่ไปตรงนี้นี่ ไป261นะคะ21 25 28 62 65 69 10 14 17มีคนถามว่าแนวทางที่ให้ ในช่อง YouTube ช่องนี้นะคะเป็นที่เราคำนวณเองนะคะเราไม่ได้เอาของใครมาคำนวณนะคะไม่ บางท่านจะเอาของนั้นคนนี้มานะคะแต่เราของเราเองนะคะทุกคน ของเราเองนะคะไป ที่จริงไปถ้าไปเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเจาะแยกให้นะคะสำหรับ2กับ6นะสำหรับถ้าใครจะไปแค่2กับ6หรือว่าจะไปแค่ตัวที่เราให้นะคะเป็นตัววิ่งรูดนั้นเราจะเจาะให้อยู่แต่นี่เราไม่ได้เจาะให้ก็ได้อะ21 25 28นะ62 65 69 10 14 17ค่ะนี่ต่อไปตรงนี้ แต่นี่คือมันเป็น3ฮานอยไง กาชาสามัคคีพัฒนานะคะทั้ง3ฮานอยเราก็เลยต้องวินแล้วก็เจาะให้เลยนะคะถ้าใครไปวินรูดก็2กับ6ก็21 25 28 62 65 69 10 14 17ถ้าใครไปนะคะแต่สำหรับไปแบบนี้ดูที่ตัวเน้นค่ะ ชอบสีอะไรไปสีนั้นนะทุกคนชอบตามไม่ชอบผ่าน เป็นเพียงแค่แนวทางนะทุกคน รับชมเพื่อความบันเทิงนะ ชอบก็คือตามนะ ไม่ชอบก็คือผ่านได้เลยนะ นะคะ นี่นะคะทุกคน นะอ่ะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะทุกคนมีทุกหุ้นนะอยู่ในกลุ่มแบบโอ้แบบ ให้ ในกลุ่มจะไม่มีแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเน้นให้แล้ว ก็เลยไม่ได้แบบนี้ให้นะทุกคน แต่ว่าบางครั้งคราวบางครั้งนะคะ ไม่แบบคือเราไม่ว่างหรือว่าเรามีธุระหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะ เราก็จะไม่ว่างลงคลิปให้ทุกคนนะ ไม่มีคลิปให้ลงให้ก็อยู่ในกลุ่มก็คือจะได้นะทุกคน นะทุกคนประมาณนี้นะขอให้โชคดีนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะ